สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนครับ
สวัสดีจ้า ช่องหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำจ้า มื้อนี้แม่บ้านกับหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำอยากจะมากล่าวคำขอบคุณนะจ้าได้อขอบคุณจ้า
ครับขอบคุณครับ
ผู้ที่เขามาติดตามทั้งเก่าและทั้งใหม่นะจ้าเนาะ เอฟ ซี ใหม่ๆอาจจะบ่ค่อยคุ้นเคยเฮาปานใดก็ขอให้ติดตามเบิ่งกันไปเรื่อยๆเด้อจ้าเด้อ
ครับ
มื้อนี้ขอบคุณแล้วก็มากินขนมจีนนำกันจ้าอยากให้ เอฟ ซี หลั่งไหลเข้ามาเป็นเส้นเป็นสายคือเส้นขนมจีนนี่แหละจ้า
<laughs> ครับพี่น้อง มื้อนี้เราได้น้ำสองน้ำเลย
จ้า
ครับน้ำยา
เอาขนมจีนแซ่บๆนำกันจ้ามื้อนี้
ครับน้ำยาป่ากับน้ำยากะทิเนาะพี่น้อง
จ้า จ้า
ครับ
ผักนี่จ้าผักแม่บ้านจานผัก
ผักอย่างหลายเลย
อืมมีหลากหลายจ้าหลายอย่างอย่างละเล็กละน้อยนะจ๊ะเนาะ
ครับ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนจ้าการหาอยู่หากิน
อืม
เอฟ ซี เฮาอาจสิเห็นหลายรูปแบบ
อืม
หาหน่อไม้แหน่หาหอยแหน่หากุ้งฝอยแหน่เนาะจ้ะเนาะอาจสิเห็นกันไปหลายๆอย่างเพราะว่ามันหน้าฝนหากินง่ายจ้า
อืม
น้ำมาก็มีปลาน้ำขึ้นก็มีปลามีหอยมีหยังหลายอย่าง
ครับบ่อึดแต่แนวกิน
จ้าเอฟ ซี เอฟ ซี เฮาอาจจะเห็นหลายรูปแบบ
ครับก็
เบิ่งกันไปพอค่อยบ่เบื่อ
ครับแม่นก็หลายคลิปแล้วเนาะบ่พ้อเรากิน
จ้า อืม ก็หลายคลิปแล้วจ้าบ่ได้เห็นหน้าตากันตอนกินเนาะจ้ะเนาะก็เป็นมื้อนี้แทนคำขอบคุณเนาะจ้ะเนาะ
<laughs> บ่ <laughs> เออ ครับ
ขอบคุณหลายๆจ้ามาหาพัน ซับสไครบ์แล้ว
อืมแม่น
จ้าแซ่บๆนำกันเลยมื้อนี้
ครับผม มาเด้อครับพี่น้องเด้อ
จ้า ข้าวปุ้นจานใหญ่ๆ
แซ่บๆนำกัน มื้อนี้เราสองสไตล์ <laughs> ผู้หนึ่งกินน้ำยาป่าผู้หนึ่งก็กินน้ำยากะทิเนาะครับเนาะ
สองสไตล์ก็ไปนำกันได้
ครับ
บ่เป็นหยัง
แซ่บๆ
อืมแซ่บๆจ้ากับผักหลายๆเนาะ เอฟ ซี ทางใกล้ทางไกลจ้าได้หยังกินน้อยามมื้อเช้าได้หยังอยากหยังกินแล้วไป แม่บ้านกับหนุ่มหน้ามนกันนี่แหละจ้าขนมจีนมากินนำพี่นำน้องเรา กินกันไปคุยกันไป ช่วงนี้หน้าฝนจ้า
อืม
การไปเฮ็ดคลิปอันนอกพื้นที่ก็อยากหามาให้เบิ่งหลายๆอย่างอยู่จ้าบางครั้งก็ฝนตกฟ้าร้องเนาะจ้ะเนาะ
อืม ลำบากเนาะ
อ่า อาจจะย้านฟ้าแหน่คือว่า
<laughs> แม่น
<laughs> ย้านฟ้าอยู่จ้า
เสียงเฮิมเฮิมเฮิมมากแล้วเริ่มใจบ่ดีแล้วพ่อพ่อพ่อพู้นแหล้ว
เออ เริ่มถ่ายบ่ได้แล้วเออพอๆๆแล้ว
<laughs> เออ
แซ่บๆจ้า
อันตราย
ก็สิพยายามบางช่วงโอกาสบ่ทุ่มฝนตกก็สิเก็บมาให้พี่น้องเราเบิ่ง ช่วงนี้อาจสิหาอยู่หากินง่ายแหน่เนาะ หน่อไม้ก็ป่ง บักหอยจ้าช่วงนี้นั่น น้ำขึ้นหลายไปงมหอยก็งมลำบาก หนุ่มหน้ามนเลาเลยไปหาก้านบักพร้าวไปถิ้มลงหนองไว้ยามอยากกินเราก็ไปเก็บจ้า ก็สิเก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องเราเรื่อยๆเนาะ อืม
โอ้แซ่บ
ว่า เอฟ ซี สายกินเราก็มีนะ สายหาอยู่หากินก็มี
บ่เผ็ดครับพี่น้อง เราต้องมีลูกโดดครับเสริม อืม
เรามาอยู่จุดนี้แล้วเนาะเราก็ต้องปรับปรุง ให้ทุกคนชื่นชอบและชื่น เวลาเขามาเบิ่งนี่ชื่นใจนะจ๊ะเนาะเบิ่งกันไป
อืม อู้ดีใจตั่วเพิ่นนั่นคอมเมนต์เข้ามาหลายหลายคนดีใจดีใจ
อืม เขามาเล่นนำเด้อ
อืม
ค่ะ ช่องเราก็ยังเป็นช่องน้อยๆอยู่จ้า ก็ขึ้นอยู่นำ เอฟ ซี เราหั้นล่ะเนาะทางใกล้ทางไกลผู้ที่เขามาติดตามรับชมรับเบิ่งเรา
แม่น
ฝากกดติดตามนะจ๊ะเด้อ เบิ่งกันไปยาวๆ แล้วก็ หมู่ที่เฮ็ดช่องนำกันเนาะ ก็ให้กำลังใจกันไป
แม่น
สู้ไปนำกันจ้าสู้ไปพร้อมๆกัน อืม ผัก ผักกระสีน้ำจ้า เนื้ออวบ
ยอดบักใหญ่เนาะ
อืม
กรอบ
มันก็ทั่ว
แซ่บ
ทั่วสวนหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำเองจ้า อืม แตงมันก็ปลูกเองจ้าแตงผัก อันนี้ ถั่วลันเตาอันนี้ซื้อจ้ะอันนี้ปลูกบ่บ่เป็นบ่ได้สตอนี่ก็ซื้อจ้ะนี่ แซ่บๆเลย มื้อนี้ก็ไปเลาะหาเบิ่งเห็ดเผิ้งทามเนาะ
อืม
บ่ได้จ้าบ่มี
บ่ออกมันนั่น
สุดท้ายพี่น้องเขาเบิ่งมันบ่ออกมันเน่าเบิดแล้ว
นั่น ฝนบ่เล็ง
ฝนถึงช่วงเหรอ
อืม หามื้อตกเทื่อหนึ่งสินะ
อืม ไปหาตึกสะดุ้ง ปลากับบ่เข้าสะดุ้ง <laughs> พี่น้อง ปลาบ่เข้าสะดุ้งจ้า มันมีฝน แดดร้อน หน่อยเอาเปาะเอาสลัด อืมผักข้าวม้วนใส่พี่น้อง
หมดสามหน่วยแล้วเด้ลูกโดดข่อย
เอ้ย น้ำยาของเจ้ากับเพชรเราดิน่ะน้ำยาป้า
มันต้องเผ็ดๆตัวพี่น้อง
อืม จัดไป หนุ่มหน้ามนเราดีใจแห้งจ้า
แซ่บ
หอดหาพันซับสไครต์แล้ว ก็คือคือพี่เกดที่เราว่าล่ะ
อืม
เราติดตามหนุ่มหน้ามนตั้งแต่มีเจ็ดแปดคนเนาะจ้ะเนาะพี่ปานนี่คือ
อืม
เอฟซี สู่ผู้สู่คนคือกัน
เพราะ
ที่ติดตามมาแต่แรก
สั่วสิได้ห้าพันซับเนาะ โอ้ ต้องใช้เวลาโดน
จ้าใช้เวลาคือกันใช้ความอดทน
อืม
เราก็พยายามถ่ายทอดให้พี่ให้น้องเราเบิ่งชีวิตการหาอยู่หากินของหนุ่มหน้ามนจ้า หาอยู่หากินอีหลี
อืม
อืม อยู่บ้านนอกเราเป็นจั่งใดเนาะ
ตาม ตามวิถีคนอีสานเรานั่นล่ะ
อืม
เรากินอยู่จั่งใด เราก็
มันจะซื้อก็บ่ไหวเดะจ้ะ เราก็ซื้อแหน่หากินแหน่
แม่น
คือจั่งปลาซิวจั่งซี้ เราไปตึก คันได้พอเฮ็ดส้มปลาน้อยเราก็เฮ็ดส้มปลาน้อยได้หลายน่ะจ้ะ คันได้พอบ่หลายเราก็ปันพี่ปันน้องเพิ่นหมกนำ เราก็หมกนำก็แล้วแลงแล้วงายไปจ้ะ อืม
อย่างแซ่บเลย อืม กินขนมจีนผักมันต้องหลายหลายจั่งซี้แหล้ว
อืม
มันค่อยแซ่บ แกง อืม
อิ่มบ่ เจ้าเบิ้นบ่ถ้วยสองบ่
หือ พอก่อน อืม อืม
สาวใส่แล้วติ
อืม ว่าหั้นเจ้าใส่ข้อยจักติ้ว จักติ้ว สามสี่
สามสี่พุ่นเดะเนี่ย เฮ็ดแล้วนะจ้ะ สามสี่คิวมันน้อยบ่ เดี๋ยวค่อยเบิ้นอีกลาพี่ลาน้องเขาก่อน
แม่น
อืม เบิดหนุ่มหน้ามนแซ่บแม่บ้านก็ใกล้เบิด เดี๋ยวขอตัวลาพี่ลาน้องเขาก่อนจ้าแซ่บแล้วมื้อนี้
อืม สุดยอด
ขอบคุณนะจ๊ะเด้อผู้ที่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้คอมเมนต์เข้ามาถามไถ่ทักทายกันบ่ว่าสิเป็นคนที่เฮ็ดเพื่อน YouTube
อืม
เนาะจ้ะเนาะแล้วก็ คนที่บ่ได้เฮ็ด YouTube
อืม
ต่างบ้านต่างเมืองเหงามาพูดคุยกันได้จ้า ก็ขอบคุณซุผู้ซุคนนะจ๊ะเนาะ
ครับ คอมเมนต์ครับ คอมเมนต์เข้ามาทักทายกันเนาะพูดคุยกัน
อ่า คันว่างเราก็ตอบปุ๊บทันทีจ้า เพราะว่าอันเวลาใดยังบ่ตอบก็คือว่าเราหาอยู่หากินเนาะ
เออ ไปหาเฮ็ดคลิปอยู่
ไปหาสะดุ้งแหน่จ้า
<laughs> ครับ
หากินหาอยากก็เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องเราให้เบิ่งนำกันจั่งซี้
ครับ มื้อนี้หนุ่มหน้ามนคนหน้าดำกับคุณแม่บ้านเราก็
จ้า
ได้คลิปนี้นะครับ ฝากพี่น้องเราเนาะ
จ้า
ครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ เป็นกำลังใจให้กันครับพี่น้อง
จ้า
ครับ คลิปนี้ก็แซ่บสุดยอดเลย
<laughs> อือฮึ
<laughs> ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า เดี๋ยวมาพบกันคลิปต่อไปนะจ๊ะเนาะ
ครับ